สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้นะครับผมหลังจากที่เรานะครับผมได้ทำการประกอบนะครับผมไปใน EP แรกนะครับผมมาถึง EP นี้นะครับจะเป็นเรื่องของการ setting แบบเข้มข้นเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ bind receiver นะครับผมรวมไปถึงการ setting นะครับผม Smart Audio นะครับเพื่อควบคุม control นะครับผมผ่านเจ้า vtx นะครับผมโดยใช้วิทยุนะครับผมรวมไปถึงนะครับการ setting ต่างๆ อีกมากมายนะครับผมก่อนที่เรานะครับจะเริ่มทำการ setting นะครับผมอยากให้เพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe กดลูกกระดิ่งและกด all นะครับส่วนใน TikTok นะครับผมอย่าลืมนะครับผมที่จะกดเป็นเพื่อนกันครับแล้วก็ปั๊มรูปหัวใจคอมเมนต์ให้เรานิดนึงนะครับผมเพื่อเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับไม่รอช้าครับผมการ setting อย่างเมามันรอเราอยู่นะครับผมจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามกันได้ครับในคลิปนี้นะครับผมไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ FPVONLY นะครับวันนี้นะครับ FPVONLY นะครับผมจะทำการสอนนะครับเพื่อนๆนะครับ bind เจ้าตัว receiver นะครับที่เป็น ELRS นะครับผมซึ่งเจ้าตัว receiver ELRS นะครับผมในแต่ละเวอร์ชันในแต่ละอย่างครับก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นลำที่กำลังจะทำการประกอบในคลิปนะครับผมสอนประกอบนะครับผมกับเจ้าตัวนี้นะฮะแต่ว่าที่เราเลือกมานะครับผมเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ก็คือเจ้า ELRS นะครับ เป็น receiver นะครับ RP2 นั่นเองครับ เป็น Antenna Ceramic Antenna นะครับผม ซึ่งเราจะทำการ bind แบบง่ายๆนะครับผม bind แบบง่ายๆนะครับ แล้วก็จะ bind กับตัวนี้นะครับ โดยใช้วิทยุนะครับ Radio Master นะครับผม เป็น ATX นะครับ ELRS นั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะฮะ ด้านในนะครับเป็น สัญญาณ ELRS โดยกำเนิดเลยนะครับ เพราะนั้นไม่ต้องมีโมดูลใดๆทั้งสิ้นติดด้านหลังนะครับผมตรงนี้ก็จะช่วยให้การใช้งานง่ายขึ้นนั่นเองครับผม การบายปกตินะครับคือการทำให้เจ้า receiver นะครับเข้าสู่โหมด bind นะครับผม จากนั้นครับทำการเชื่อมต่อครับกับวิทยุนะครับ ก็วิทยุก็เข้าสู่โหมด bind แล้วทั้งคู่ก็จอยหากันนะครับ ถ้าเป็นไปตามปกตินั่นก็คือตัวเวอร์ชันนะครับทั้ง 2 อันรับได้นะครับผมรับได้ไม่เกิดปัญหาอะไรนะครับผมสามารถพอ bind แล้วสามารถใช้งานได้เลยก็ไม่มีปัญหาอะไรครับสำหรับเจ้า receiver นะครับผมตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะฮะ หลักสำคัญนะครับผมการทำงานของเขานะครับ คือถ้าเราปล่อยไฟเปิดเข้าไปนะครับผมเปิดไฟเข้าไปนะฮะ นะ3ครั้งนะครับผม 1 2 แล้วก็3นะครับการกระพริบของเขานะครับผมก็จะเป็นตืดๆนะครับเขียว2ที1 2 หยุด 1 2 หยุด นั่นหมายถึงเขาเข้าสู่โหมด bind ครับถ้ากระพริบนะครับเขียว เขียว เขียว เขียวตลอดอันนี้นะครับยังไม่ได้เข้าสู่โหมด bind นะครับผมแต่เป็นโหมดที่ยังไม่มีการติดต่อนะครับผมกับวิทยุนั่นเองนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายครับการเข้าสู่โหมดนะครับผมของWi-Fi นะครับผมอันนี้เอาไว้อัปเกรดนะครับผมหรือทำการนะครับ Flash Firmware ต่างๆ ได้ เพราะฉะนั้นจะมี 3 ลักษณะด้วยกันนะครับ อันแรกนะครับผมคือปกติคือเขียว เขียว เขียวนะครับผมอันที่ 2 คือเขียวเขียว เขียวเขียว อันนี้เข้าสู่โหมด Wi และอันที่ 3กระพริบรัวเลยครับเขียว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 ตลอดเวลานะครับ อันนี้เข้าสู่โหมด Wi-Fi นะครับ เราจะต้องทำการทำให้เขาเข้าสู่โหมดกระพริบ 2 ครั้งแล้วหยุดนะครับผมโอเคนะครับ โดยการใช้ไฟนะครับผม 3 ครั้งติดต่อกันนะครับผมโอเคครับเพื่อนๆดูนะครับผมกำลังจะทำการปล่อยไฟเข้าไปนะครับ ดูนะครับ เขียว 1 ครั้ง ปล่อยออกนะครับ เขียว 2 ปล่อยออกนะครับ แล้วครั้งที่ 3 คาครับ เห็นไหมครับ จะเข้าโหมดเขียว 2 ครั้งนะครับผมจากนั้นนะครับ มาที่วิทยุนะครับผมนะฮะผมเปิดวิทยุขึ้นมานะครับ ผมลองทำการ create วิทยุนะครับผมcreate อันนี้ไปดูในหลาย ๆ ที่ได้นะครับ นี่มาที่หน้าโมเดลนะครับผมคลิปอื่น ๆ ผมทำมาแล้วเกี่ยวกับเรื่องการ create นะครับผมเมื่อ create เสร็จนะครับ ผมออกมาครับจากวิทยุเป็นโมเดล 11 เรียบร้อยแล้ว ไปที่เจ้าตัวนะครับทวนนิดนึงนะครับผมในโมเดลเมื่อกี้นะครับ 11 นะครับ ข้างในนะครับผมเลือกนะครับผมโปรโตคอลนะครับผมเนี่ยเมื่อกี้ยังไม่ได้ตั้งนะครับนี่นะครับโปรโตคอลนะครับเป็น internal นะครับให้เป็น crossfire นะครับผมเพราะว่าใช้โปรโตคอลเดียวกันนะครับ แบบนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นเข้ามาที่ System ครับกด System ค้างแบบนี้นะครับผมมาที่ ELRS นะครับผมนะฮะดูนะครับเช็คให้ดีนะครับผมว่านะครับตัวของเขายังกระพริบเขียวๆอยู่นะครับ จากนั้นนะครับกดนะครับคำว่า bind ด้านล่างตรงนี้นะครับผมนะฮะกด bind ได้เลยครับ เห็นไหมครับ ติดเรียบร้อยแล้วครับ ง่ายมากนะครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือการบายแบบปกตินะครับผมใช้งานทั่วไปเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ
เพื่อนๆครับโปรแกรมนะครับผมสำหรับการเซตนะครับคือโปรแกรม Betaflight นะครับผมเราสามารถที่จะดาวน์โหลดโปรแกรมฟรีนะครับแล้วก็ลงใน PC หรือเครื่อง Mac นะครับผมสามารถใช้งานได้เลยนะครับจะทำยังไงนั้นนะครับผมเรามีคำตอบครับไปชมกันเลยครับ
เพื่อนๆครับสิ่งแรกที่เราจะทำนะครับผมคือการดาวน์โหลดนะครับในเรื่องของโปรแกรมนะครับ Betaflight ให้เราเข้าไปที่นะครับ Google นะครับผมแล้วก็พิมพ์คำว่า Betaflight Configurator นะครับผมหลังจากนั้นนะครับเมื่อพิมพ์แล้วกด Enter เข้าไปครับจะเห็นได้ว่านะครับผมมันแสดงผลขึ้นมานะครับผมให้หาคำว่า GitHub นะครับผมนี่ครับ GitHub นะครับผม .com นะครับผมจะมีนะครับ Betaflight อยู่นะครับซึ่งเขาจะให้ดาวน์โหลดที่ตรงนี้นะครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเห็นเลยครับว่าเจ้าตัว Betaflight Configurator นะครับอยู่ที่เวอร์ชัน10.9 แล้วนะครับผมลงมาด้านล่างครับผมเพื่อทำการดาวน์โหลดครับผมตรงนี้นะครับจะมีให้ดาวน์โหลดอยู่หลายเวอร์ชันเลยนะครับใครที่เป็นนะครับผม Mac นะครับผมอย่างผมเป็น Mac เนี่ยก็เป็น Mac OS นะครับถ้าเกิดว่าเป็น PC นะครับผมเป็น PC เป็น Windows นะครับคุณก็เลือกนะครับอันที่ต้องทำนะครับผมนะฮะเพราะตรงนั้นตรงนี้ก็ install นะครับ Windows ต่างๆนะครับอันนี้ก็ลองดูนะครับผมนะฮะอันนี้คือในส่วนตัวของผมครับเมื่อดาวน์โหลดแล้วอย่าลืมติดตั้งครับผมผมก็จะทำการติดตั้งครับตอนนี้ผมติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้นะครับ
กดเปิดขึ้นมาครับผมผมกดเปิดเลยนะฮะขึ้นมานะครับใครที่เสียบแล้วไม่เจอ USB นะครับไม่เจอ USB คุณต้องมาดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผมนี่ครับพวก driver ต่างๆ 1 2 นะครับของ Zadig นะครับผมเนี่ย CP210X driver นะครับผมนะครับของ Zadig นะครับผม ZADIG นะครับดาวน์โหลด Windows นะครับ USB driver นะครับหรือจะเป็น Impulse นะครับ driver fix นะครับเอาไว้แก้ไขนะครับก็ดาวน์โหลดมา 3 อย่างนี้นะครับผมแล้วทำการ fix นะครับ นี่คือการดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการ Flash Firmware นะครับกำหนดค่าในส่วนของมอเตอร์นะครับผมรวมไปถึงนะฮะกำหนดนะครับ position นะครับมอเตอร์ลำดับของ position นะครับการหมุนต่างๆนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับมาเช็คในรายละเอียดต่างๆนะครับผมว่าจะเป็นยังไงครับเราเริ่มด้วยการ Flash Firmware ก่อนนะครับสำหรับบอร์ดนะครับผมโอเคครับ
เพื่อนๆครับหลายครั้งนะครับที่เราทำการ setting ใหม่นะครับแต่ว่าพอเรา setting ไปแล้วนะครับไม่สามารถกลับมาสู่ค่าเดิมได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับที่จะเซฟค่าเก่าก่อนครับจะทำยังไงนั้นครับไปติดตามชมกันครับ
เพื่อนๆครับลำดับต่อไปนะครับเราจะทำการ setting โดยการ Flash Firmware นะครับแต่ก่อนที่จะ Flash Firmware นะครับให้ทำการเสียบสายนะครับผมเข้ากับตัวนะครับผม FC นะฮะหลังจากนั้นนะครับเสียบต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็พร้อมนะครับผมถ้านะครับขึ้นมานะครับผมแบบนี้นะครับผมเนี่ยนะครับขึ้น driver เนี่ยครับพร้อมกับ USB เนี่ยครับเนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับให้กดนะครับผมเราลองกดก่อนนะครับผมลองกด connect เข้าไปนะครับผมกด connect เข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับถ้ามันขึ้นมานะครับผมถือว่าโอเคแล้วนะครับผมแบบนี้นะฮะอันนี้โค้ดไปก่อนนะครับผมยังไม่ต้องติติงอะไรเดี๋ยวเราจะแฟลชใหม่หมดเลยนะครับผมสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมอยากจะบอกนะครับให้เราทำการนะครับเซฟนะครับผมเซฟค่านะครับของบอร์ดเก่าเอาไว้ก่อนนะครับเกิดฉุกละหุกอะไรขึ้นมาเนี่ยนะฮะก็จะได้เซฟเอาไว้ก่อนนะครับไปที่ CLI ครับผมจากนั้นนะครับผมนี่เห็นผมอยู่เลยนะครับกำลังนั่นอยู่ครับแล้วก็อันนี้เอาออกไปก่อนนิดนึงนะครับเพราะว่าเราทำการเสียบเอาไว้แล้วเรียบร้อยแล้วครับให้มันอยู่ของมันอยู่อย่างนี้ก่อนนะฮะแล้วก็ ทำการ diff file แล้วกันครับ diff file ครับ D นะครับผม I นะฮะแล้วก็ FF นะครับกด enter 1 ครั้งครับผมนะฮะจากนั้นนะครับจะเกิดนะครับผมตัวนี้เข้ามานะครับตัวนี้ยังไม่ต้องซีเรียสนะครับผมยังไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับก็คือเก็บไว้เฉยๆนะครับผมจากนั้นนะครับกด save นะครับผมนะฮะกด save to file ตรงนี้นะครับผมนี่ save to file นะครับค่าที่เขาเซตอยู่ในบอร์ดเก่านะครับก็จะถูกเก็บนะครับผมให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็กดบันทึกไปนะครับผมอันนี้ผมบันทึกไปเรียบร้อยแล้วครับผมยกเลิกนะครับผมนะฮะนี่คือการเซฟไฟล์ครับนี่นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆมีค่านะครับที่อยู่อย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมก็สามารถที่จะเซฟเอาไว้ได้นะครับอย่างอันเนี้ยผมเซฟไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับเป็นตัวนี้นะครับผม นะฮะจากนั้นนะครับผมเพื่อนๆนะครับลองมานะครับผมเพื่อเป็นการ ตรวจตราดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่นะครับผมหน้าแรกนะครับกด connect ใหม่นะครับผมสมมุติเข้ามาแล้วเรียบร้อยครับแล้วก็กดนะครับผมนะฮะถ่ายรูปนะครับผมจะชอบถ่ายรูปนะครับหน้าต่างๆเก็บไว้นะครับผมว่าแต่ละหน้าเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมเพื่อที่จะเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถนำมา setting ได้ถ้าเกิดเรา setting เนี่ยนะฮะ ใช้ CLI แล้วไม่เกิดผลนะครับเราก็ค่อยๆเซตแล้วอ่านทำความเข้าใจนะครับแต่ผมจะไม่เจาะลึกนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมสอนแบบฉบับว่าทำตามเท่านั้นนะครับผมทำตามเท่านั้นอะไรแปลว่าอะไรผมไม่สอนนะครับผมนะฮะโอเคนะครับผมนี่ก็คือการเซฟนะครับผมในส่วนของเจ้าบอร์ดตัวนี้นะครับผมต่อไปทำการ Flash Firmware ครับ เพื่อนๆครับบอร์ดพร้อมอยู่แล้วนะครับผมมาถึงการ flash firmware ครับซึ่งการ flash firmware นั้นเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับผมซึ่งเราจะได้ flash firmware ในเวอร์ชันใหม่ๆที่จะใช้กับโดรนนะครับผมทำยังไงนั้นคลิปนี้มีคำตอบครับไปชมกันเลยครับ
ต่อมานะครับผมนะฮะผมจะทำการนะครับ flash firmware นะครับสำคัญที่สุดครับก็คือเฟิร์มแวร์ของเรานะครับผมนะฮะชื่อของเขาคืออะไรนะครับนะชื่อของเขาคืออะไรนะครับ เราไปแฟลชส่งๆไม่ได้นะครับผมเราต้องให้ตรงด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับให้เรามาดูนะครับคำว่า head log นะครับผมตรงนี้นะครับให้เป็น show log นะครับผมนะฮะตรงนี้นะครับผมเมื่อโชว์มาแล้วนะครับผมตอนนี้ยังไม่มีค่าอะไรนะครับ แล้วก็ USB driver ต่างๆ ติดแล้วผมกด connect 1ครั้งครับ แล้วก็มาดูครับผมนะฮะจะเห็นได้ว่าตรงนี้ครับมีคำว่าบอร์ดอยู่นะครับ Diatone นะครับผมเนี่ย D D D A T ครับแล้วก็ Fully F40 เนี่ยครับ F4 OSD นะครับผมแบบนี้นะครับเวอร์ชันอะไรครับไม่รู้เลยนะครับไม่ต้องสนใจ แต่ให้จำค่านี้ไว้ครับว่าบอร์ดของเราเนี่ยชื่ออะไรนะครับจำตัวนี้เอาไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมเรากดออก disconnect ไปนะครับผมกด disconnect ไปนะฮะแล้วก็มาที่ Flash Firmware ครับผมนะครับ การ Flash Firmware นะครับเราจะต้องหานะครับกด Auto Detect ครับผมนะฮะถ้าเขา Auto Detect เจอเลยนะครับกับเจ้าตัวนี้นะครับมันจะขึ้นมาเลยครับนี่ครับผม Fully F4 OSD นะครับผมตัวนี้นะครับผมนะฮะที่ Diatone ใช้นะครับผมงั้นทำการแฟลชนะครับผมทำไมต้องแฟลชใหม่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดนะครับเวอร์ชันนะครับต่ำกว่า 4.3 นะครับเราจะไม่สามารถกลับมอเตอร์ได้หรือทำ position motor ได้นะครับดังนั้นเราต้องแฟลชนะครับผมเนี่ยอย่าไป 4.2 ไม่ได้นะครับต้องแฟลช 4.3 ขึ้นมาครับผมไปที่ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับตัวใหม่ล่าสุดแฟลช 4.4 เลยนะฮะวันนี้นะครับตรงนี้นะครับผมต่อมาครับทำการเลือกครับว่าเราจะใช้ Radio Protocol อะไรนะครับผม ผมยังไม่สอนเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผม option ต่างๆเอาให้หมดก่อนนะครับผมเอาให้หมดก่อนนะแล้วก็มอเตอร์เป็นD-shot นะครับจากนั้นนะครับผมกดโหลดเฟิร์มแวร์ นี่ครับออนไลน์ครับผมนะครับโหลดมาครับรอ status ตัวนี้นะครับขึ้นว่า success แล้วเมื่อขึ้น success นะครับผมนะฮะถ้าเกิดนะครับเป็น Windows บางตัวนะครับคุณจะต้องนะครับผมเข้าไปกดปุ่มนะครับผมกดปุ่มที่บูตนะครับผมของบอร์ดนะครับผมแต่ของผมเป็น Mac นะครับผมนะกดก่อนเสียบนะครับผมกดนะครับก็คือกดปุ่มแล้วค่อยเสียบ USB นะครับผมแล้วค่อยกด เข้ามาครับมันจะเข้า DFU mode นะครับผมแต่ตอนนี้นะครับผมของ Mac นะครับไม่กดอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ Flash Firmware เลยนะครับผม ตอนนี้ผมทำการ Flash Firmware นะครับเลือกตามที่ผมแจ้งไปนะครับผมในขั้นต้นนะครับผมนี่นะครับผม Full Chip Erase นะครับผมนะฮะแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทำการแฟลชนะครับรอจน complete ทั้งหมดนะครับผมจากนั้นนะครับผมนะฮะเขาก็จะทำการแฟลชทันทีครับหลังจากลบไปนะครับผม รอสักครู่ จะสังเกตนะครับในขณะที่แฟลชเห็นไหมครับข้างบนจะขึ้นว่า DFU mode นะครับผมนั่นคือเข้าไปในสู่โหมดของ DFU นั่นเองนะครับผมเพื่อที่จะทำการแฟลชนะครับ
เสร็จแล้วครับเมื่อเสร็จนะครับมันจะขึ้นว่า programming successful ครับนั่นคือเรานะครับสามารถกด connect ได้เลยนะครับผมเข้ามานะครับผมเขาจะถามว่า apply custom เลือกเป็นค่า default ไหมโอเคไปก่อนครับนะฮะจากนั้นครับก็กดเข้าใหม่นะครับผมเขาจะขึ้นมานะครับอันนี้นะครับเขาให้กำหนด accelerometer ครับก็คือเราต้องเอาลำนะครับวางกับพื้นนะครับผมนะฮะผมจะลองทำเลยแล้วกันนะครับผมนะฮะ
เพื่อนๆครับลำโดรนของเรานะครับจะบินนิ่งได้นะครับสิ่งสำคัญครับต้องมีการตั้งน้ำครับซึ่งการตั้งน้ำนะครับในส่วนของตัวโดรนนั้นจะเรียกว่า calibrate accelerometer ครับในคลิปคราวนี้เราจะสอนนะครับว่าการ calibrate accelerometer สำหรับเจ้าโดรนนั้นเป็นยังไงบ้างครับบอกเลยครับว่าง่ายมากๆนะครับผมไปชมกันเลยครับ
นั่นก็คือการตั้งน้ำนั่นเองครับผมก็จะเอาลำนะครับผมวางกับพื้นแบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับนี่นะฮะวางให้มันขนานกับพื้นนะครับผมแบบนี้นะฮะจากนั้นนะครับผมก็มากดนะครับผม accelerometer นะครับนี่ครับผม calibrate accelerometer นะครับเพื่อให้รู้นะครับผมว่าเป็นการตั้งน้ำนั่นเองนะครับเวลาที่เราบินแล้วมีการสะเทือนของบอร์ดนะครับเราใช้วิธีนี้นะครับเพื่อจะให้เขาขึ้นมาตรงๆนั่นเองนะครับผมทดสอบอีกหนึ่งครั้งครับผมออกครับโดยการ disconnect ครับผมจากนั้นนะครับผมกดเข้ามาใหม่นะครับเห็นไหมครับมันไม่ขึ้นแล้วนะครับนั่นก็คือสามารถใช้งานได้แล้วนะครับกับเจ้าตัวนี้นะครับผมต่อไปเป็นการเซตค่าต่างๆนะครับในค่าต่างๆ สิ่งแรกที่ผมจะอยากทำมากที่สุดนะครับนั่นก็คือการเช็คนะครับมอเตอร์นะครับผมในหน้าของมอเตอร์คุณมาหน้ามอเตอร์นะครับ
เพื่อนๆครับตอนนี้นะครับมาถึงเรื่องของการตั้งมอเตอร์ครับ position ของมอเตอร์แล้วก็มอเตอร์ direction นะครับผมก็คือการหมุนนะครับผมแล้วก็ตำแหน่งของมอเตอร์นั่นเอง สมัยก่อนนะครับค่อนข้างที่จะยากมากครับอาจจะมีการสลับสายนะครับแล้วก็ทำสายเนี่ยไม่ค่อยสวยนะครับผมรวมไปถึงต้องใช้โปรแกรมแยกนั่นเองครับแต่ตอนนี้ครับ Betaflight ครับเวอร์ชัน 4.3 ขึ้นมาเนี่ยสามารถที่จะกำหนด position รวมถึงการหมุนทิศทางของมอเตอร์ได้เองแล้ว เพราะฉะนั้นคลิปนี้ครับจะมีคำตอบครับว่าทำยังไงนั้นให้การหมุนนั้นนะครับผมไปในทิศทางที่ถูกรวมไปถึง position ที่ถูกต้องครับไปชมกันเลยครับ
เอาละครับเพื่อนๆครับคราวนี้นะครับมาที่การกำหนดมอเตอร์นะครับว่าเราจะกำหนดมอเตอร์นะครับให้มีส่วนเหมือนกับในโปรแกรมไหมครับดูในโปรแกรมนะครับจะมีลูกที่1นะครับลูกที่ 2 ลูกที่ 3 ลูกที่4นะครับผมแต่ถ้าเกิดจำในคลิปต้นๆได้นะครับว่าตอนนี้มันเป็นลูก 2 อยู่ตรงนี้ครับผมแล้วก็ลูก4นะครับผมแล้วก็ลูก 1 อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ลูก 3 ซึ่งสลับตำแหน่งกันหมดครับแต่ว่า Betaflight นะครับดูที่ในโปรแกรม Betaflight นะครับเขาได้ให้มาดูตรงนี้นะครับผมเนี่ยครับผมนะครับ motor direction นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผม reorder motor นะครับเราจะไปที่นะครับ reorder motor ก่อนนะครับเพื่อกำหนด 1 2 3 และ 4 ครับผมนะฮะคลิกเข้าไปครับผมเขาบอกว่าเอา prop ออกไหมนะครับเราได้เอา prop และเราไม่มี prop เห็นไหมครับนะฮะที่สำคัญอีกอย่างนะครับเพื่อนๆนะครับต้องเสียบแบตเตอรี่นะครับผมตอนนี้ผมขออนุญาตทำการเสียบแบตเตอรี่นะครับผมแบบนี้ก่อนนะครับผมนะฮะ แบบหนึ่งนะครับผม นะครับผม โอเคนะครับ เอาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็กด start นะครับผม ตรงนี้นะครับผม เห็นไหมครับผม อันนี้ ลูกนี้นะครับผมนะฮะเขาให้เช็คนะครับผม reload motor นะครับผม ตอนนี้นะครับผม คือลูกที่ นี่ครับผม ต่อมานะครับ ขยับลูกนี้นะครับผม เห็นไหมครับ ขยับลูกนี้นะครับผม คือลูกนี้นะครับผม ต่อมานะครับ ลูกบนสุดนะครับ คือลูกนี้นะครับผม และลูกสุดท้ายนะครับ คือลูกนี้นะครับผม นั่นหมายถึงว่าเราได้ทำการนะครับ บอกตามโปรแกรมนะครับ ว่าลูกไหนคือลูกไหนครับ แล้วโปรแกรมเขาจะจัดเรียงให้เลยนะครับ จากนั้นนะครับทำการเซฟนะครับผมนะฮะ แล้วก็เขาก็จะรีใหม่เห็นไหมครับ โปรแกรมถูกรีใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะมาที่หน้านะครับผมนี่นะครับผมหน้ามอเตอร์เหมือนเดิมครับ ทำการตรวจสอบนะครับ ว่าเมื่อกี้นี้นะครับนี่คลิกตรงนี้ครับ I understand นะครับผมแล้วก็ทำการเช็คลูกที่1ครับถ้าลูกที่ 1 ถูกนะครับ ดูที่โปรแกรมนะครับ จะต้องเป็นตัวนี้นะครับ หรือจะต้องเป็นตัวนี้นะครับ ลูกที่1นะครับ ลูกที่ 2 ด้านบนเห็นไหมครับกับโปรแกรมลูกที่ 2 ด้านบน โปรแกรมลูกที่ 3 ตรงนี้นะครับ ลูกที่ 3 ตรงนี้ และลูกที่ 4 ตรงนี้และตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ผมดูนะครับ ผมคลิกตรงนี้นะครับ ผมลูกที่ 1 เห็นไหมครับ มาแล้วนะครับ ลูกที่ 2 นี่นะครับผมนะฮะเห็นไหมครับ มาแล้วนะครับ ลูกที่ 3 เห็นไหมครับ และลูกที่ 4 นะครับผม เป็นอันว่าตรงนี้สำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ มอเตอร์นะครับ position ของมอเตอร์ถูกต้องแล้วครับ ต่อมานะครับผมการหมุนนะฮะหมุนตามรูปแบบของ1นะครับผมนี่2กับ4จะหมุนเข้าหัวนะครับ และ3กับ1นะครับผมจะหมุนได้ไหมครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ หาอะไรอ่อนๆก็ได้นะครับ อย่างผมจะหาอ่อนๆมาดูนะครับ และทำการเช็คนะครับ มาที่ตรงนี้ครับเหมือนเดิมครับ กดพ็อปตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไปที่ Master นะครับผมตรงนี้นะครับ แล้วก็กดนะครับผมเครื่องหมายขึ้นนิดนึงนะครับผมนี่นะขึ้นไปก็ได้ให้เขาหมุนนะครับผมนี่ผมกดนี้ หลังจากนั้นผมจะมาเช็คครับ อันแรกนะครับผมหมุนไปทางไหนครับนี่ถูกต้องนะครับเพราะหมุนเข้านะครับผมนี่หมุนไปทางนี้ ต่อมานะครับ ฝั่งนี้ล่ะ อันนี้ก็ถูกนะครับ หมุนไปทางนี้นะครับผม นะครับ อันที่3นะครับนี่นะครับผมหมุนไปทางนี้ครับผมนะฮะแล้วก็อันที่4นะครับผมปรากฏว่าที่ผมทำมาหมุนถูกหมดเลยนะครับ ถ้าหมุนผิดนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ สมมุตินะครับผมตอนนี้นะครับลูกนี้กับลูกนี้ผิดนะครับผม1กับ2นะครับผม ผิดนะครับผมนะฮะ ผม stop ก่อนนะครับผมนี่ผมปิดตรงนี้ก่อนนะครับผมถ้าหมุนผิดนะครับผมเราจะต้องเข้าไปแก้ไขนะครับผมโอเคครับปรากฏว่าลูกที่1ตัวนี้นะครับผมกับลูกที่2หมุนผิดนะครับผมผมจะทำการนะครับผม stop มอเตอร์แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับผมจะทำการแก้ไขนะครับโดยเข้าไปที่นะครับ motor direction ตรงนี้นะครับผมเห็นไหมครับกดเข้าไปเลยครับผมเขาจะทำถามเราว่าเอาพ็อปออกยังเอาออกแล้วนะครับผมกด wizard ครับหลังจากนั้นนะครับผมนะฮะให้เรากำหนดนะครับผม start spin motor นะครับผมนี่ครับผมแล้วเขาจะถามแล้วครับว่าลูกไหนที่หมุนผิดนะครับผมเราก็ดูเลยครับปรากฏว่า ลูกที่1แล้วกันครับสมมติลูกที่1หมุนผิดนะครับผมนะฮะตอนจริงๆมันหมุนถูกอยู่ไม่เป็นไรนะครับลูกที่1หมุนผิดนะครับผมไม่ได้เข้าหัวครับกดลูกที่1ตรงนี้ครับ นี่ครับผม จากนั้นครับเห็นไหมครับเขาจะหมุนกลับด้านเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆดูครับเนี่ยเขาหมุนไปทางนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมตอนนี้ผิดแล้วนะครับผมจะแก้ให้ถูกโอเคนะครับ ลูกที่หนึ่งปึ๊บ เห็นไหมครับกลับมาแล้วครับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเข้าหัวกับเข้าท้ายหมดแล้วนะครับผม stop motor ครับนั่นก็คือใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมกดโค้ดออกเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ position ถูกนะครับผมนะฮะแล้วก็การหมุนเข้าหัวเข้าท้ายถูกนะครับผมนั่นหมายถึงว่าการเซตมอเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับใน Betaflight ครับผม
เพื่อนๆครับนอกจากมอเตอร์ที่ถูกต้อง position ที่ถูกต้องนะครับบอร์ดนะครับผมหรือ FC นะครับก็ต้องสำคัญเหมือนกันครับเพราะว่าบอร์ดนะครับผมจะมีทิศทางนะครับว่าหันหน้าหันหลังเป็นยังไงครับไม่งั้นโดรนจะไม่รู้นะครับแต่ว่าเพื่อนๆหลายคนครับก็ไม่รู้ครับเวลา first flight เนี่ยโอ้โหลำพลิกคว่ำเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูครับว่าจุดไหนนะครับที่เราต้องตั้งนะครับแต่บอกก่อนนะครับว่าบอร์ดนี้นะผมตั้งถูกทางไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับไม่ต้องเปลี่ยนอะไรครับแต่ก็ต้องบอกกันก่อนครับผมไปชมกันเลยครับ
เพื่อนๆครับ อีกเรื่องหนึ่งคือเป็นเรื่องสำคัญนะครับหลังจากที่เรา setting เสร็จแล้วก็เป็นการเช็คอีกครั้งหนึ่งครับคือเรื่องบอร์ดนะครับทิศทางของบอร์ดนะครับว่าเราหันถูกไหมนะครับผมสิ่งแรกนะครับให้เรามาที่หน้าแรกเลยนะครับผมนะฮะหน้า setup ครับถ้าเรายกลำนะครับผมเห็นไหมครับบอร์ดต้องเหมือนกันนะครับถ้าเราพลิกนะครับบอร์ดต้องพลิกถ้าเราหันนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่างนี้นะครับหมายถึงทุกแกนนะครับผมถูกต้องนะครับถ้าไม่ถูกนะครับผมนะฮะเพื่อนๆไปประกอบเองเนี่ยครับต้องมีการปรับเปลี่ยนบอร์ดตรงนี้นะครับผมเนี่ยตรงนี้นะครับบริเวณนี้นะครับผมไปที่หน้านะครับ config นะครับแล้วก็ทำการนะครับ board and sensor นะครับผมตรงนี้นะฮะแล้วก็ทำการ setting นะครับหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการ setting นะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ copy ได้นะครับผมตอนนี้นะครับเขาก็เซตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคนะครับตรงนี้คือการเซตบอร์ดนั่นเองครับ
เพื่อนๆครับหลังจากที่เราบายวิทยุนะครับในช่วงของต้น EP เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคราวนี้ครับเราจะกลับมาเช็คกันต่อครับว่าสัญญาณวิทยุนั้นเข้าไปสู่บอร์ดเพื่อใช้ในการควบคุมได้หรือยังนะครับซึ่งบางครั้งนะครับผมอาจจะยังไม่ได้กำหนดค่าต่างๆครับจึงยังไม่สามารถแสดงผลได้นะครับคลิปนี้จะเป็นการบอกครับว่าตั้งตรงไหนจุดไหนนะครับผมที่จะทำให้สัญญาณหรือโปรโตคอลได้ถูกต้องนะครับแล้วก็สามารถที่จะดำเนินการต่อในอนาคตในการตั้ง optional ต่างๆครับไปชมกันเลยครับ
เพื่อนๆครับในส่วนต่อมานะครับผมเราจะเช็คนะครับว่าเจ้าตัว receiver นะครับผมได้ทำงานหรือยังนะครับผมถ้ากระพริบอย่างนี้เขาจะเข้าโหมด Wi-Fi นะครับผมให้เราเนี่ยเอาสายออกก่อนนะครับผมนะครับผมให้เราเปิดวิทยุก่อนนะครับผมเปิดวิทยุก่อนผมขออนุญาตเปิดวิทยุก่อนครับเพราะตอนแรกเราทำการบายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับผมวางไว้เฉยๆก่อนนะครับยังไม่ทำอะไรนะครับผมตรงนี้นะครับผมจากนั้นนะครับผมทำการเสียบสาย USB นะครับ USB จะจ่ายไฟนะครับผมมาที่เจ้าตัวบอร์ดอยู่แล้วนะครับผมจะต้องทำการกระพริบนะครับผมแบบนี้นั่นคือนะครับผมพอกระพริบเสร็จปุ๊บเราจะหยุดนะครับผมแบบนี้แล้วก็มาดูที่นะครับผมเจ้าตัวนี้นะครับนี่สัญญาณจะมานะครับนั่นหมายถึงตอนนี้เขาบายเรียบร้อยแล้วแต่ในโปรแกรมนะครับจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับเรามาดูนะครับผมตอนนี้ผมกด auto นะครับสมมุติว่าเรายังไม่ได้ connect นะครับผมนี่ผมกด auto มันก็เลย connect เองนะครับตรงนี้นะครับผม คราวนี้เราก็กด connect เลยนะครับผมพอ connect เสร็จปุ๊บไปที่หน้า receiver นะครับผมนะฮะตรงนี้นะครับผมเป็น crossfire นะครับผมนะฮะตรงนี้นะครับอยู่ serial นะครับผมตรงนี้เราต้องเปิดช่อง serial เห็นไหมครับช่อง serial ของเราเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเปิดก่อนครับเพราะว่าขณะเราขยับ stick เห็นไหมครับ แต่ภาพเนี่ยเห็นไหมแต่ตรงนี้ไม่สามารถ control ได้นะครับผมให้ไปที่นะครับผมที่หน้า port นะครับผม port ตรงนี้ครับไปที่ UART 1นะครับผมกด Serial Port ตรงนี้นะครับผมเปิดก่อนนะครับแล้วก็กด save นะครับผมนะฮะตอนนี้นะครับทำการ save เรามาลุ้นกันครับว่าจะสามารถทำได้ไหมนะครับผมไปที่ Receiver อันครับเห็นไหมครับ stick มาแล้วนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับทุกอย่างตรงหมดเลยนะครับผมนะฮะให้เพื่อนๆลองเช็คดูนะครับผมถ้าคุณใช้รูปแบบแบบนี้จะต้องตรงแบบผมเลยนะครับนะฮะลองเช็คดูยังไงครับผมนะฮะไปที่ throttle ครับนี่คือ throttle นะครับผมนี่คือ throttle นะครับผมตรงนี้คือ yaw ครับนี่คือ yaw นะครับผมตรงนี้คือ roll ครับนี่ roll หันทางด้านนี้ครับนี่ roll ครับแล้วก็อันบนสุดนะครับคือ pitch นะครับผมนี่เห็นไหมครับนะฮะนั่นก็คือเราสามารถติดเรียบร้อยครับถ้าเกิดมันผิดเพี้ยนนะครับวิทยุแต่ละตัวลองมาเลื่อนจากตรงนี้นะครับเพื่อการตั้งใหม่นะครับแล้วก็ให้มันออกผลนะครับตามที่ผมแจ้งเอาไว้ครับนั่นก็คือตอนนี้ติดเรียบร้อยแล้วครับเราจะไปที่เรื่องของการ setting ต่อไปนะครับในการกำหนดช่องต่างๆนะครับ
เพื่อนๆครับสำหรับ EP นี้นะครับบอกได้เลยว่าเข้มข้นมากกว่าเดิมครับมากกว่า EP แรกนะครับผมเพราะว่าเป็นเรื่องของการ setting นะครับเพื่อนๆนะครับต้องค่อยๆทำนะครับ stop วิดีโอนะครับแล้วก็ดูไปอย่างช้าๆนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดมีปัญหานะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมแล้วก็ใครนะครับผมอยากที่จะ setting นะครับผมแล้วก็ประกอบลำบินได้เองแบบนี้นะครับสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างนะครับผมซึ่งเราได้นำลิงก์นะครับอุปกรณ์ต่างๆไว้แต่ถ้าให้ง่ายกว่านั้นนะครับเข้าไปที่ fpvonly.com หรือส่ง Line แอดนะครับผมมาที่เรานะครับ Line @fpvonly นะครับผมซึ่งเราจะได้ดำเนินการนะครับแล้วรู้ว่าความต้องการของเพื่อนๆนั้นคืออะไรแน่นอนครับในคลิปหน้าครับการ setting ยังเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งผมต้องแยก EP ครับเพราะว่าการ setting ครั้งนี้เนี่ยผมได้ใส่ข้อมูลไว้อย่างเต็มที่เลยครับผมเพื่ออยากจะให้เพื่อนๆนะครับมีความสุขในการที่จะสามารถ build โดรนของตัวเองบินขึ้นได้แน่นอนครับมาถึงตรงนี้นะครับอยากให้เพื่อนๆนะครับส่งกำลังใจให้เราครับโดยการกด Subscribe กดรูปกระดิ่งและกด all นะครับเพื่อรับข่าวสารหรือคลิปดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครนะครับผมเล่น TikTok อยู่นะครับก็อย่าลืมกดรูปหัวใจนะครับแล้วก็ทักมานะครับเป็นเพื่อนกันนิดนึงนะครับมีคอมเมนต์กันเข้ามาครับนั่นแหละครับจะส่งกำลังใจให้เราด้วยวิธีการนี้ได้เลยครับคลิปนี้นะครับคงต้องลาไปก่อนครับ EP หน้านะครับบอกเลยครับว่าการ setting ยังไม่จบแค่นี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆนะครับติดตามกันต่อไปนะครับผมว่าโดรนของเราจะบินได้จริงไหมนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเลยครับสวัสดีครับ